สงครามนางงามเดือด เปิดเงื่อนไขใหม่ของณวัฒน์ อิสรไกรศีล ประกาศเองเวทีมิสแกรนด์จะต้อง สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ซึ่งเพจ Facebook ของ Miss Grand Thailand ประกาศเงื่อนไขรับผู้สมัคร Miss Grand ใหม่ล่าสุด ไม่รับผู้ที่เคยผ่านเวที Miss Universe Thailand และนางสาวไทย ซึ่งมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ เรียนผู้อำนวยการกองประกวด Miss Grand Thailand เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดตามที่บริษัทของ Miss Grand International จำกัดมหาชน ผู้จัดการประกวด Miss Grand Thailand ได้กำหนดเงื่อนไขรับสมัครผู้เข้าประกวด Miss Grand ประจำจังหวัด เรื่องคุณสมบัติของผู้เข้าประกวดตามที่ระบุในสัญญาแล้วนั้น บัดนี้กองประกวด Miss Grand Thailand ขอแจ้งเงื่อนไขเพิ่มเติม เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและบริบทเวทีการประกวดของ Miss Grand Thailand โดยไม่อนุญาตให้ท่านรับสมัครผู้เข้าประกวดที่ผ่านการประกวดจากเวที Miss Universe Thailand ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป และนางสาวไทยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป รวมไปถึงผู้เข้าประกวดนางสาวไทยในระดับจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ถึงแม้ไม่ได้ตำแหน่งก็ตาม จึงขอความร่วมมือและปฏิบัติโดยเคร่งครัด หากท่านละเลย หรือจงใจละเมิดระเบียบดังกล่าวนั้น จะถือว่าเป็นเหตุทำให้ท่านขาดคุณสมบัติในการเป็น พี ดี และการพิจารณาสิทธิพิเศษอื่นๆ อันจะเกิดขึ้นในอนาคต ขอขอบพระคุณล่วงหน้าในความร่วมมือกับองค์กรมิสแกรนด์จึงเรียนมาเพื่อทราบและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด กองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ เอาละครับคุณผู้ชมย้ำชัดกันทีเดียวเลยนะครับสำหรับเวทีของ Miss Grand Thailand นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นสงครามของนางงามอีกแล้วนะครับผม